สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาทานอะไรเบาๆกันนะจ๊ะ ไข่นะคะ แล้วก็มีขนมปังธัญพืชนะคะ อบร้อนๆนะคะ แล้วก็มีปังกรอบกับเนยถั่วนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ผลไม้ปั่นนะคะ สมูทตี้ของเราวันนี้ก็มีกล้วยส้มและมะม่วงนะจ๊ะทุกคน โอเคทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นทานหลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะ เราเราก็เปลี่ยนทานไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน อันนี้คือขนมปังที่เราทำเองนะคะ เราก็จะราดด้วยนี่ค่ะ น้ำมันมะกอกนะคะ ทุกคน นี่จ้า ราดน้ำมันมะกอกลงไปจ้า นี่นะจ้าทุกคน โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะ น้ำมันมะกอก อันนี้เป็นเขาเรียกว่า Extra Virgin นะคะทุกคน อันนี้ก็คือทานได้เลยนะคะ จะมีประโยชน์มาก แล้วก็อันนี้ก็คือไข่ วันนี้ไข่แค่สองใบ แล้วก็ใส่เกลือโรยเกลือสีชมพูค่ะนิดนึงค่ะ เกลือฮิมาลายันนะคะทุกคน อันนี้จะมีแร่ธาตุมากกว่าเกลือธรรมดาถึง แปดสิบ ชนิดนะคะ มีประโยชน์มากเลยจ้ะทุกคน มาก่อนอื่นเราก็ดื่มสมูทตี้ของเราก่อนนะจ๊ะทุกคน นี่จ้าอืมอร่อยมาก มาทุกคน ทานด้วยกันจ้า อาหาร ทานเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน อืม อืมอืมฝนมืดมาอีกแล้วนะคะ ฉันว่าจะไปห้างท็อปนะคะทุกคน ก็เลยเนี่ยดูสิบรรยากาศครึ้มมืดมาเลย ไม่มีตลาดทานหลายวันแล้วนะคะอืมอืม อืม เนยถั่วและปังกรอบทุกคนคะ ปังกรอบอันนี้จะมีรสชาติวาซาบิด้วยนะคะทุกคนจะเผ็ดๆนะ อืม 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 มันๆแล้วก็มีรสชาติเผ็ดๆของวาซาบิ <laughs> อร่อยดีทุกคน อืม อืม สมูทตี้ อืม ปั่นเสร็จเราต้องดื่มภายในสามชั่วโมงนะคะทุกคนเขาจะมีคุณค่า ทางอาหารนะคะวิตามินของเขาจะอยู่ครบถ้วนนะคะ นี่ค่ะทุกคนโอเคนะคะก็ ขอตัวไปก่อนนะคะมาทานอาหารเช้ากับเพื่อนๆนิดนึง อาหารเพื่อสุขภาพฝนมาแล้วทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย